สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ อันนี้คือมะขามทรงใหม่นะครับที่ผม เอ่อขึ้นโพสต์ไว้เมื่อตอนเย็นนะครับ ก็จะเป็นรูปทรงใหม่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สร้างใหม่นะครับจากเมื่อเย็นนะครับ สาเหตุของการสร้างนะครับก็คือว่า เอ่อมะขามต้นนี้นะครับที่จริงแล้วมันสร้างผิดหน้านะครับ รูปที่เอ่อลงโพสต์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ มันพลิกหน้าไปทางนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลามองเนี่ยเราต้องมองทางนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อมันไม่ใช่หน้าที่ถูกนะครับ หน้าที่ถูกคือต้องมองตรงนี้นะครับ สาเหตุของการมองตรงนี้เนี่ยครับเพื่อที่จะเห็นโครงสร้างไปด้วย แล้วก็ชุดของรายละเอียดกิ่งต่างๆนะครับอ่าทีนี้มาดูรายละเอียดกิ่งนะครับ ผมสร้างใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีจังหวะและลีลานะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม อ่าสร้างรายละเอียดที่ปลายกิ่งนะครับ ด้วยเอ่อยอดที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมทำการตัดไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ไม้นะครับ มันแทงยอดอ่อนๆมาในลักษณะนี้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายละเอียด แล้วก็ตัดแล้วก็สร้างรายละเอียดแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นในลักษณะนี้นะครับสำหรับมะขามต้นนี้นะครับอ่าเพื่อนๆชมด้านล่างดูบ้างนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เปิดให้เห็นชัดๆเลยนะครับ แต่ทีนี้รูปแบบของการจัดกิ่งยังไม่ได้จัดอะไรมากนะครับ ก็ขอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ